อย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าสวยงามนะสำหรับในไร่ในสวนในโกดังที่วางไว้ในโกดังเนี่ยมีทั้งตลาดสดครับหรือว่าฟุตบอลสดนั่นเองแล้วก็เรามีสูตรสำหรับ สี่สิบห้า นาทีนะครับที่จะนำพาพี่ๆไปเนี่ยนะฮะแล้วพาไปแตกพาไปท่วมครับและก็ต้องบอกได้เลยว่าวันนี้ถ้าใครเข้าไปนะฮะต้องบอกได้เลยรับพัดลมครับไปเสียบอยู่บ้านให้เย็นแม้ว่าบ้านพี่จะมีแอร์กันก็เอาพัดลมไปไว้ด้วยเดี๋ยวเผื่อเพื่อนฝูงไปหาญาติสนิทมิตรสหายไปเยี่ยมบ้านนะครับเพราะฉะนั้นครับพัดลมเนี่ยเราแจกฟรีๆครับรวมถึงในทางด้านของเสื้อกีฬาเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวไปที่ แอท แซด ที เก้าห้า หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ท้ายคลิป ไปเจอกันสำหรับวันนี้ครับออกสตาร์ทกันครับสำหรับศึกบอลสองคู่เราจะไปอยู่กันในทางด้านของเซฟซี่ก่อนละกันศึกบอลโรมาเนียซุปเปอร์ลีกเนี่ยครับเซฟซี่นะฮะต้องบอกว่าเจอกับในทางด้านของกอเลียบุซัวครับและต้องบอกได้เลยครับสิบห้านัดในบ้านชนะมาเจ็ดเสมอไปสี่แพ้ไปสี่สำหรับในทางด้านของเซฟซี่นะครับแล้วก็ผลงานในการเจอกันมากับในด้านของบูซัวนะฮะต้องบอกว่าเซฟซี่เอาชนะไปได้ทั้งสองเกมกันเลยทีเดียววันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเกมเยือนในทางด้านของกอเลียบูซัวนะครับสิบห้าเกมมาเนี่ยนะฮะสำหรับเกมเยือนนะครับชนะไปเพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นและก็แพ้ไปถึงสิบสองครับเสมอไปสองครับก็ต้องบอกได้เลยว่าออกไปเยือนใครเนี่ยมักจะแพ้เป็นสักส่วนใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เจอกับในด้านของเซฟซี่ก็ไม่ใช่งานไม่ใช่งานง่ายนะฮะยากอยู่พอสมควรเพราะว่าเซฟซี่เกมในแดนกลางแน่นริมเส้นการจบสกอร์ผมว่าวันนี้ครับมีสิทธิ์ที่จะไปแตะยอดตาลยอดหมากหรือไม่ก็เพดานบนตามเวลาจัดไปที่เซฟซี่ครับและคู่ที่สองครับสำหรับในด้านของศึกฟุตบอลอิตาลีครับไปกันที่สปอร์กับในทางด้านของแต่นาน่าครับต้องบอกได้เลยครับคู่นี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายครับผมมองว่าคู่นี้ครับให้ไปมองที่ยอดตาลยอดหมากหรือไม่ก็เพดานบนเต็มเวลาสปอร์วันนี้ในบ้านครับนะฮะต้องบอกได้เลยว่าเขาเนี่ยนะครับในบ้านมักจะแข็งแกร่งพอแต่ก็มีเฝไปบ้างแต่สำหรับในด้านของแต่นาน่าครับถ้าใครมองต่างก็สามารถที่จะซัดในด้านของแต่นาน่าได้แต่ผมขอไปที่ยอดตาลยอดหมากเพดานบนเต็มเวลาฝากไว้สองคู่แล้วกันครับนะฮะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายของดีอยู่ในโกดังอยู่แล้ว แอท แซด ที เก้าห้า หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code เข้าไปยินดีต้อนรับกิจกรรมเราเนี่ยเยอะแยะมากมายครับและต้องบอกว่าฟุตบอลเราแน่นทุกวันครับแม้ว่าวันนี้ก็ยังคงแน่นอยู่ สี่สิบห้า นาทีเนี่ยมีเหล่าบรรดาเซียนเนี่ยพร้อมนำนะฮะให้พี่เนี่ยไปแตกกันโดยเฉพาะ สี่สิบห้า นาทีนะครับมีหนึ่งตุงเราจัดให้แบบว่าเห็นเห็นกันเลยทีเดียวเปิดใจครับถ้าไม่ก้าวแล้วเมื่อไหร่จะเริ่มครับพี่ๆ